ผมบ่าวต้อยกกอกครับ
หกคือลกแปดคือซิ่วเทพเจ้าซิ่วคืออายุยืนตลอดไป
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับเก้าคือไฉสิงเอี้ยะหรือท้าวเวสสุวรรณ
อืม
แหวนอันนี้แหวนครับติดต่อได้นะที่ช่อง นะบ่าวต้นนะครับหนึ่งหกแปดเก้าหกลกซิ่วไฉสิงเอี้ยะอันนี้
โอ้
อืม
เป็นตองแปด
อืม
แล้วอันเนี้ยก็คือพญานาคนะครับเป็นตัวแทนของธาตุน้ำ
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นยันนะโมนะครับแต่ตรงเนี้ยเหมาะ
อันนี้อะไรอะไรคือยันนะโม
นะโมคืออยู่ที่หัวใจปู่
อ๋อ
นะครับเป็น ธาตุพ่อกับธาตุแม่
อ๋อ ถ้าพ่อถ้าแม่
นะคือพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง
โมงนะคะลุงแจ้งข่าวนะคะสิบเอ็ดโมงรวมกันตรงนี้นะครับ
อืม อืม
อ่า
ตอนนี้แยกย้ายกันพักผ่อน
นะโมนะครับ
สิบเอ็ดโมงนะคะสิบเอ็ดโมงค่ะ
นะ คือพระพุทธเจ้า
ตอนนี้แยกย้ายกันพักผ่อนก่อนนะครับ
คือพระพุทธเจ้าพักผ่อนนะครับ องค์ที่หนึ่ง
โอ้
อ๋อเดี๋ยวมาเลยคนกำลังอธิบายอธิบาย
องค์
เยอะหมด
ต่อ
องค์ที่หนึ่งนะพระพุทธเจ้ากุกุสันโธ
เลย
ครับ
ครับ
นะครับคือพระเจ้าองค์ที่หนึ่ง
อืม
ครับ
คือธาตุนะนะเป็นตัวแทนของธาตุดิน
อ่ะ
นะครับองค์ที่สองคือธาตุโมแทน
อ่า
ครับ
ธาตุน้ำเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สอง
ครับ ครับ
นะกุกุสันโธโกนาคมโน
ใช่ใช่ครับใช่
นะครับ คือธาตุน้ำก็คือดินกับน้ำเป็นธาตุพ่อธาตุแม่นะครับองค์ที่สามคือกัสสโป ขี่ขี่เต่า
ครับผม
นะครับเป็นตัวแทนของธาตุไฟ พวกนั้นจะเล่นฤทธิ์พวกฤาษีอะไรเนี่ยจะอยู่ตรงนั้นเยอะนะครับ
อ๋อ ครับ
ส่วนของเรานี่พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่โคตโมเป็นธาตุลมธรรมะของพระพุทธเจ้าจะเกี่ยวกับลม
อืม
การเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนพระศรีอริยะเมตไตรคือธาตุยะ นะนะโมพุทธายะนะครับยะเนี่ยพระเจ้าห้าพระองค์ยะคือเกี่ยวกับจิตวิญญาณซึ่งมันยังไม่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมเอ้ยเป็นนามธรรมนะครับคราวนี้นะโมเนี่ยคือดินกับน้ำเป็นธาตุพ่อธาตุแม่นะครับแล้วมันจะมีธาตุพี่เลี้ยงอีกอันนี้ไม่ต้องคุยถึงนะนั่นคือจะพระกาสะอันนี้คือนะโมพุทธายะนั่นแหละแต่เราเอามาแค่นะโมคือพ่อกับแม่
อืม
อ่านะครับแล้วคราวนี้ในทางฮวงจุ้ยมันคือหยินหยางด้วยพี่เคยเห็นสัญลักษณ์หยินหยางไหมครับ
อืม
อืม
หยินหยางคือดำกับขาว แล้วผมบอกว่าดำกับฟ้าเนี่ยคือสีเดียวกันเป็นตัวแทนธาตุน้ำอันนี้มันก็เป็นวงกลมนะครับเป็นหยินอันนี้คือหยิน นะครับสีน้ำเงินคือหยินสีขาวคือหยางหยางคือพลังความรุ่งเรือง นะครับสีน้ำเงินเนี่ยคือพลังความสงบนิ่งอำนาจบารมีมันคือหยินอยู่ในหยาง นะครับอันนี้ก็คือ หยิน มันก็อยู่ในหยางแล้วนี่หยางก็อยู่ในหยินเขาเรียกหยินหยาง infinity ใช่เพราะสัญลักษณ์หยินหยางไม่เป็นอย่างนี้พี่นึกออกไหมอย่างนี้ เคยเห็นไหมครับมันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันจะมีจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ นี่คือหยินหยาง infinity นะครับก็มีแต่ความเป็นมงคลนะครับ อันนี้ก็เป็น
สวัสดีครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับการ ทำนายทายทักนะครับผมการ การดูฮวงจุ้ยของอาจารย์เซียนซือนะครับผมอาจารย์เซียนซือเฮียเดนินนาคานะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามบ่าวต้อยกกอกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ